สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้วจ้ะมาอีกแล้วมาออกกำลังกายอีกแล้ว เห็นบ่จ้ะบ่ งามงามบ่ ทิววิวทิวทัศน์นี่แหมพี่น้องข้างทาง งามจ้ะงามบ่ ทางทางนี้ก็บ่อปลา พี่น้องจ๋ามื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งดอกซากุระเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่คะ ซากุระไทย <laughs> สวยงามมาก ดูดิค่ะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ จ้ามาเบิ่ง มาเบิ่งหางนกนะจ้านี่ ติ่งแห้งบ่ได้เลยจ้านี่ติ่งแห้งบ่ได้มันสิเห็น เห็นแล้วมันสิหนี เห็นบ่พี่น้องได้ยินเสียงมันบ่ปุ่นหางมันน่ะ โอ้มีความสุขหลายเนาะนกก็ได้ เห็นบ่จ้ะ บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องนี่กำลังสร้างอยู่ต้นนี้ก็มี ธรรมชาติอีหลีพี่น้องสวนนี่ เห็นบ่ต้นหนึ่งปุ่นกำลังเฮ็ดก็มีเฮ็ดบ่ทันแล้วก็มีนี่ห้างใหญ่ๆนี่พี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ห้างใหญ่ๆนี่บ่ โอ้ย ถ้ามันห่างเนาะพี่น้อง เก็บเอา ห้างมันไปแฝนหน้าบ้าน เพราะนั่นห้างหนึ่งหล่นพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งห้างมันหล่นนี่ บ่ นี่ ห้างมันหล่นเนี่ยพี่น้อง <laughs> โอ้ย ห้างหล่นนี่ บ่จ้ะ ห้างมันหล่น เออ งามอยู่เด้พี่น้อง โอ้ยไปซุ่มเขาก่อน นี่เห็นบ่ มันหล่นอีกบ่หนอ ห้างนี่บ่งามซ้ำห้างนี่อยากได้ห้างอันงามๆแหม โอ๊ย บ่เอาดีกว่าเนาะมันบ่งาม เนาะพี่น้องก็สิถ่ายรูปไปเบิ่ง รอบไปจากโลเนาะนี่เนาะกว้างใหญ่ปาน ต่ำก็หกโลพี่น้องรอบใหญ่ งามคักจ้างามหลาย ข้างหน้านั่นเพิ่นสิสร้างอั่นบ้านพักคนชราพี่น้อง ผู้ใดบ่มีลูกมีหลานเบิ่งมานี่เด้อพี่น้อง เพิ่นกำลังสร้างอยู่ รถกำลังสร้าง บรรยากาศดีพี่น้องเป็นตาอยู่ นี่หม้องนี้ล่ะ มันกำลังดำเนินการอยู่